สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับ AnewsTime ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคลิปนี้แอดมินจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมที่อยู่ในโครงการเราชนะแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทนะครับก็สรุปแล้วเนี่ยตอนนี้รวมมาตรา สามสิบสาม ด้วยก็มีทั้งหมด ห้า กลุ่มใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีช่องทางการรับเงินแล้วก็การใช้สิทธิ์เนี่ยสามช่องทางด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงไปทีละกลุ่ม ในความเหมือนกันและก็ความแตกต่างกันนะครับรวมถึงข้อห้ามสิ่งที่ เงื่อนไขของโครงการเราชนะนั้นห้ามเด็ดขาด ว่า ห้ามทำอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเริ่มกันที่ความเหมือนก่อนแล้วกันนะครับความเหมือนของแต่ละกลุ่มที่ว่ามานะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือกลุ่มพิเศษที่จะต้องใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ห้า มีนาคมที่ทางภาครัฐได้ขยายเวลาแล้วก็ขยายหน่วยสาขาที่รับลงทะเบียนด้วยนะครับกระจายไปจนถึงธนาคารออมสินและธกสเริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้แล้วก็นอกจากนั้นนะครับกลุ่มที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังผมเหมารวมเลยนะกันนะครับทั้งกลุ่มที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็รวมถึงกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่แล้วก็ผนวกไปกับกลุ่มมาตรา สามสิบสาม ภายใต้โครงการเรารักกันนะครับที่จะเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งก็คือวันอาทิตย์นี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดียวกัน ความเหมือนที่ว่านะครับอันดับแรก ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประจำตัวประชาชน แอปพลิเคชันเป๋าตัง ของกลุ่ม ที่อยู่ในโครงการ เราชนะแล้วก็มาตรา สามสิบสาม เนี่ย ความเหมือนก็คือเงินจะถูกโอนเข้ามาในแอปในบัตรนะครับทุกๆสัปดาห์เป็นรายสัปดาห์นะครับจะไม่ให้เป็นรายวันหรือให้มาก้อนเดียว แล้วก็ทุกกลุ่ม ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่อย่างใดนะครับโดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะได้รับทุกวันศุกร์นะครับเริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์สัปดาห์ละ หกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดร้อย บาท ส่วนบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเดี๋ยวจะเริ่มโอนครั้งแรกเนี่ยวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม จะตกเบิกเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่พัน บาทแล้วก็จะทยอยโอนจนครบ เจ็ดพัน บาทสำหรับกลุ่มบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่กำลังอยู่ระหว่างการลงทะเบียน ส่วนกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับไม่ว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือลงทะเบียนใหม่กลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน บาทแล้วหลังจากนี้ก็จะโอนทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์ละ หนึ่งพัน ไปจนครบ เจ็ดพัน บาทส่วนมาตรา สามสิบสาม นะครับที่จะเปิดลงทะเบียนในวันอาทิตย์นี้เป็นวันแรกไปจนถึง เจ็ด มีนาคมเนี่ยก็จะได้รับเป็นรายสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับโดยคนที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินครั้งแรกนะครับโอนเข้าแอปเป๋าตังวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม แล้วก็โอนทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน นะครับจนครบ สี่พัน บาทนี่คือความเหมือนกันของทุกกลุ่มนะครับว่าท่านจะได้รับเป็นรายสัปดาห์แม้ว่าจะวันจันทร์บ้างวันพฤหัสบดีบ้างวันศุกร์บ้างแต่ก็จะได้เป็นรายสัปดาห์ใครที่ยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จก็ไม่ต้องตกใจนะครับทยอยทำไปเรื่อยๆหาวิธีหาหลักเกณฑ์หลักการในเรื่องของการสแกนนะครับหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ไปปรึกษาที่ธนาคารกรุงไทยหากว่าท่านทำสำเร็จนะครับก็รอรับตกเบิกได้เช่นเดียวกันภาครัฐไม่ได้กำหนดขอบเขตในการยืนยันตัวตนนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือเงินภายใต้โครงการเราชนะและเรารักกันนี้ ก็สามารถสะสมเอาไว้ใช้ได้ตามความต้องการของเราเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้หมดภายในวันนั้นหรือในสัปดาห์นั้นหรือในเดือนนั้น เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกกลุ่มที่ผมไล่มานะครับท่านสามารถสะสมเอาไว้ใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถใช้ร่วมกันเลยที่ว่ามาทั้งห้ากลุ่มนะครับก็คือร้านค้าครับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าร้านถุงเงินนะครับธงฟ้าที่มีสองประเภทนะครับคือธงฟ้าที่เป็นเครื่องรูด อี ดี ซี เครื่องรูดบัตรกับร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินที่ต้องสแกนผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ร้านคนละครึ่งแล้วก็ร้านเราชนะ แล้วก็รวมถึงประเภทบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รถตุ๊กตุ๊กสามล้อถีบ รถโดยสารสาธารณะรถโดยสารส่วนบุคคล รถตู้โดยสารนะครับรถไฟรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Rail Link เหล่านี้สามารถใช้ได้เหมือนกันหมดทุกกลุ่มนะครับ นี่คือสิ่งที่เหมือนกันของโครงการเราชนะ เงื่อนไขตามนี้นะครับอันดับต่อไปนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนกันหรือว่ามีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับก็อย่างเช่นจำนวนเงิน กลุ่มที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้หลายท่านก็บ่นน้อยใจแต่ว่าทางภาครัฐเองก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรนะครับเพราะว่าเขาเอาเงิน เจ็ดพัน บาทเป็นตัวตั้งแล้วก็ไปหักเอาสวัสดิการที่เคยให้เป็นประจำทุกเดือนในวันที่หนึ่งเนี่ย หักออกทำให้ยอด ของโครงการเราชนะของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้ไม่เต็ม เจ็ดพัน นะครับแต่ถ้าเอารวมกันกับวันที่หนึ่งด้วยมันก็จะได้ เจ็ดพัน นั่นแหละแต่กลุ่มนี้ยังมีปัญหาเงินตกหล่นเงินหล่นหายอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะตามเรื่องไปเรื่อยๆ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับใครที่เคยได้เดือนละแปดร้อยนะครับท่านก็จะได้อีกทั้งสิ้นภายใต้โครงการเราชนะเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับตลอดโครงการเลย ห้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนคนที่เคยได้เจ็ดร้อยนะครับท่านก็จะได้เพิ่มอีกเป็น ห้าพันหกร้อย บาทตลอดโครงการนะครับนี่คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนกลุ่มบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่กำลังลงทะเบียนอยู่ตอนนี้ถ้าใครได้รับสิทธิ์นะครับก็จะได้เงินเนี่ย เจ็ดพัน บาทนะครับนี่คือความแตกต่างกันเช่นเดียวกันกับกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับที่ผ่านการคัดกรองจากโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันและก็ลงทะเบียนใหม่อันนี้ก็จะได้ เจ็ดพัน บาทเช่นเดียวกัน ส่วนกลุ่มมาตรา สามสิบสาม ที่จะต้องใช้งานแอปเป๋าตังด้วยนะครับกลุ่มนี้จะได้เพียง สี่พัน บาทนะครับนี่คือความแตกต่างกันอีกข้อหนึ่งส่วนวิธีการใช้จ่ายนะครับก็อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อยนะครับผมรวมกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนเข้าด้วยกันนะครับเพราะว่าวิธีการใช้จ่ายเนี่ยเหมือนกันก็คือให้ท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนนะครับไปสแกนกับร้านธงฟ้าร้านค้าถุงเงินร้านคนละครึ่งหรือบริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับการสแกนจ่ายค่าสินค้าหรือบริการนะครับของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันดับแรกท่านก็จะต้องนำบัตรประชารัฐหรือบัตรประจำตัวประชาชนนี้ติดตัวไปด้วยนะครับติดไปด้วยทุกครั้งเวลาจะไปซื้อสินค้า เมื่อเลือกสินค้า หรือใช้บริการเสร็จสรรพนะครับตกลงราคงราคากันเรียบร้อยเนี่ยก็ให้เรายื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนของเรานะครับให้กับร้านค้าทางร้านค้าเขาก็จะทำการสแกนนะครับหรือเสียบบัตรก็ว่ากันไปเมื่อทางร้านค้าสแกนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนของเราเสร็จนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับมันก็จะมีอยู่สองกรณีกรณีแรกนะครับเป็นสิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาก่อนหน้านั้นว่านะครับให้เราบอกรหัสผ่านกับร้านค้านะครับและร้านค้าเขาก็จะใส่รหัสผ่านเข้าไปก็เป็นการตัดยอดตามราคาที่ ตกลงซื้อขายและใช้บริการกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับก่อนที่ จะบอกรหัสผ่านไปเช็คราคงราคาว่ามันตรงกับที่เราซื้อของหรือเปล่าตรงกับที่เราใช้บริการหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งซึ่งผมแนะนำนะครับแนะนำทั้งร้านค้าและก็แนะนำทั้งพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายนั่นก็คือ เมื่อร้านค้าสแกนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จนะครับเด้งมาสู่หน้าการใส่รหัสผ่านเนี่ย ให้ทางร้านค้านะครับหันมือถือนะครับหันหน้าจอมือถือมาให้กับประชาชน เป็นคนกดรหัสผ่านด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็จะถือว่าน่าจะปลอดภัยกับผู้ใช้บัตรนะครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการ สแกน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อตัดจ่ายราคาสินค้าหรือประเภทบริการนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ใช้งานแอปเป๋าตังนะครับผมพูดรวมถึงกลุ่มมาตราสามสิบสามด้วยเพราะว่ารูปแบบวิธีการใช้เนี่ยมันเหมือนกันนะครับก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปเมนู G Wallet นะครับในแอปเป๋าตังเราก็จะต้องใช้รหัสผ่านก่อนหกหลักนะครับบางท่านอาจจะใช้การสแกนนิ้วมือก็ว่ากันไปแต่พอเข้าไปสู่หน้าแบนเนอร์หลักนะครับเราจะกดใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ ก่อนที่เราจะ ชำระค่าสินค้าบริการนะครับหลังจากสแกน คิว อาร์ Code เสร็จเนี่ยนะครับในมือถือของเรามันจะเด้งขึ้นมาให้เราใส่รหัสผ่านการที่เราใส่รหัสผ่านก็เท่ากับว่าเรายินยอมให้ ตัดยอด ราคาสินค้าหรือบริการที่เรา คุยกับร้านค้าหรือที่เราคุยกับ ร้านบริการนะครับให้ดูเรื่องของราคาด้วยว่ามันตรงกันไหมถ้าไม่ตรงเราก็ไม่ต้องกดตกลงไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับให้สอบถามไปยังร้านค้าแล้วค่อยคุยเรื่องราคากันใหม่เมื่อตรวจสอบราคาตรงแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ใหม่แล้วค่อยกดรหัสผ่านใหม่ผ่านมือถือของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตัง จะแตกต่างกันกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนในขั้นตอนที่สองของการใส่รหัสผ่านนะครับเพราะว่า บัตรประชาชนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านจะต้อง บอกรหัสกับร้านค้าหรือกดรหัสในมือถือ หรือในเครื่องของร้านค้าแต่กลุ่มแอปเป๋าตัง ให้กดรหัสผ่านครั้งที่สองเนี่ยในมือถือของเราเองนะครับนี่คือความแตกต่างอีกเรื่องหนึ่งของสองกลุ่มนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับก็ย้ำให้อีกรอบก็คือเรื่องของวันโอนเงินนะครับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเข้าทุกวันศุกร์นะครับ เริ่มศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มบัตรประชาชนก็จะโอนทุกวันศุกร์แต่ไปเริ่มเอาศุกร์ที่ห้ามีนาคม แล้วก็ กลุ่มแอปเป๋าตังนะครับที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ที่ลงทะเบียนใหม่ที่ได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้จะโอนทุกวันพฤหัสบดีเริ่มสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนครบส่วนกลุ่มมาตราสามสิบสามภายใต้โครงการเรารักกันนะครับที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังด้วยจะเริ่มโอนทุกวันจันทร์นะครับเริ่มวันจันทร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมแล้วก็จะไล่ไปจนครบ สี่พัน บาทนั่นเองนะครับนั่นคือความเหมือนและความแตกต่างกันของแต่ละกลุ่มนะครับที่แอดมินพอจะสรุปได้บ้างถ้าหากว่าพูดตกหล่นประการใดท่านผู้ชมรับฟังแล้วรู้สึกยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับและสิ่งหนึ่งที่จะทิ้งท้ายเอาไว้นะครับก็คือเรื่องที่มันเป็นความผิดตามกฎหมายของโครงการนี้เป็นเงื่อนไข แล้วท่านผู้ชมจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะตั้งแต่การลงทะเบียนมันก็มีเงื่อนไขให้เรากดยินยอมและกดตกลงรวมถึงก่อนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนยืนยันการรับสิทธิ์มันก็มีเงื่อนไขให้เรากดยินยอมและตกลงนั่นแสดงว่าเราได้รับ ทราบข้อกำหนดของโครงการเราชนะเรียบร้อยจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นี่คือสิ่งที่ทุกท่านจะต้องทราบและก็พึงสังวรระวังเอาไว้เสมอว่าอะไรที่ใช้แล้ว มันผิดข้อกำหนด ก็ขอได้โปรดอย่าทำ เข้าใจความจำเป็นของพี่น้องประชาชนทุกท่านแต่ก็ขอให้ท่านเนี่ยดูแลตัวเองนะครับ สิ่งที่เขาห้ามชัวร์ๆเลยนะครับก็คือ สินค้าภาษีบาปครับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้ายาบุหรี่เหล่านี้ห้ามโดยเด็ดขาด ลอตเตอรี่ก็ห้ามโดยเด็ดขาด ท่านซื้อได้แต่ถ้าหากเจ้าที่เขาตรวจพบเจอท่านจะมีความผิดตามกฎหมายและไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีคำชี้แจงใดๆทั้งสิ้นต่อไปก็คือเรื่องของการนำไป จำนำบัตรหรือว่าจำนำแอปก็แล้วแต่นะครับก็คือไปเอาเงินสดโดยใช้วิธีการจ่ายเป็น ดอกเบี้ยร้อยละห้าร้อยละสิบร้อยละยี่ก็ว่ากันไปสิ่งนี้ก็มีความผิดตามกฎหมายเช่นเดียวกัน ประการต่อมาครับ ประเภทที่มติคณะรัฐมนตรีประกาศชัดเจนว่าห้าม ก็คือการห้ามซื้อทองคำเครื่องประดับอัญมณีต่างๆอันนี้ห้าม นะครับห้ามโดยเด็ดขาดด้วยไม่ใช่แค่ห้ามแบบว่าขออย่าซื้อนะครับเพราะว่ามติคณะรัฐมนตรีถือว่าเป็นที่สิ้นสุดถือว่าเป็นกฎหมายมีความผิดตามกฎหมายถ้าท่านยังดื้อดึงไปซื้อและโดนภาครัฐตรวจจับได้ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับร้านประเภทรับซื้อของเก่าอันนี้ก็ไม่ได้เข้าร่วมโครงการอาจจะรวมถึงร้านจำนำนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เขาห้าม ท่านไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ หลายท่านอาจจะเห็นแย้งแต่นั่นแหละครับมันคือข้อกฎหมายคือข้อกำหนดที่ทุกคนกดยอมรับไปแล้วถ้าหากว่าท่านทำผิดก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากนั้น ในส่วนของร้านค้าเองนะครับหลายท่านบ่นกันเหลือเกินว่าราคาสินค้าขึ้นมาทิ้งห้าบาทสิบบาทนะครับแทบจะไม่มีสิทธิ์ปริปากบ่นอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าหากว่ามันเห็นว่าการขึ้นราคานั้นเป็นการริดรอน สิทธิของเรามากจนเกินไปเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคมากจนเกินไป ท่านสามารถแจ้งได้ตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ้งสคบโดยตรงแจ้งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังได้โดยตรงนะครับซึ่งข้อมูลเบอร์โทรเหล่านี้ช่องทางการแจ้งเหล่านี้นะครับท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับมันจะมีข้อมูลช่องทางให้ท่านติดต่อแจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสสำหรับร้านค้าที่กระทำความผิดและเอาเปรียบพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือความเหมือนและความแตกต่างของโครงการเราชนะแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทนะครับว่าท่านจะได้รับสิทธิ์อย่างไรใช้เงินอย่างไรจำนวนเงินเท่าไรใช้ได้ถึงเมื่อไรใช้กับร้านค้าประเภทบริการอะไรได้บ้างและที่สำคัญ ห้ามซื้ออะไร ห้ามใช้อะไรบ้าง ท้ายที่สุดนี้ หากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆได้ทราบต่อไป หรือผมพูดประเด็นอะไรตกหล่นข้ามไปบ้าง หรือผิดพลาดไปบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พบกับการรายงานข่าวจาก AnewsTime ได้ในครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ